โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับผมเองกล้า KLA ก็กลับมาอีกแล้วนะฮะ EP 2 จาก EP ที่แล้วที่เราได้ raptor มา part นี้เดี๋ยวเราจะเอา raptor ไปฟาร์มเวลและหา spy glass กันไม่ใช่หา spy glass ดิไปหาคริสตัลมาทำ spy glass ดิถึงจะใช่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับผมไป let's go มาเดี๋ยวเริ่มต้นมาก่อนนะ ขี่ raptor แม่งเลย เดี๋ยวเรามาหาเหล็กกันก่อนดีกว่า เหล็กมาอยู่ในตรงนี้ โอ้มืดมาก ถึงละ โดดขึ้นไปดิ ใช่ไหม นี่ แค่นี้ก็น่าจะพอละ เดี๋ยวกลับไปเลย มาเผาเหล็กกันก่อนฮะ เฮ้ย ติด เฮ้ย ไข่เหรอ ลืมคราฟกองไฟ ลืมคราฟไฟ งั้นก็เอาตรงนี้เลย เอาเนื้อมาฮะ แทสไปไหนหมด โอ้ ได้เหล็กมาอยู่ เหล็กที่เราได้มา เอ้ย อยู่ไหนวะ วัด ตาถั่ว อ่ะครับมา เอาวางไหนดี ตรงนี้แล้วกัน น่าจะได้ใช้ ชุด ขาดอะไรบ้างอะ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ เดี๋ยวนะเราเรียนรู้ engram เคียวมาอย่าง มันอยู่ไหนเนี่ย เลย อ๋อ นี่ไง ขาเหล็กทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เหล็กพอเสร็จเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวมันว่าตอนนี้ก็เหล็กได้เยอะละ เดี๋ยวพอแค่นี้แหละ ไม่เอาเยอะเดี๋ยวมันไม่เสร็จ เดี๋ยวตัวนี้ ใกล้เสร็จเหมือนกัน เดี๋ยวมาคราฟมันก่อน คราฟมา เอา ทำไมคราฟไม่ได้ อย่าบอกนะ เอ็นแกรมอยู่ไหน เอ็นแกรมชุดเหล็กอยู่ไหน ชัดเลย ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้ เนี่ยได้ละ อันนี้ ครับมา ส่วนยาเขียว มาได้พอดีเลย เหมือนเรามีหมอนลูกดอกยาสลบด้วยเนี่ย อันนี้เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอามั่วๆมาเลย ไม่ใช่อย่างเนี่ย โอ้โห ใช้อย่างละ10เลย ใช้เยอะมาก ลืมดูไปเลยว่ามันใช้เยอะ โอเค ได้พอดี โอเค งั้นเดี๋ยวไปหาเอ้ย ไม่ใช่ดิ คริสตัลดิ ถึงจะถูก ไปดูก่อน มันอยู่ไหนบ้าง แถวไหนมีบ้างนะ คริสตัล เจอคาโน่ด้วย ใช่ไหม เอาเจออีกแล้ว สไปโน เยอะจังเลย เอาไอเคด้วย อยู่ไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นเหล็กเหรอ มันจะมีไหม เฮ้ย ตก เช็ค อ๋อ นี่ไงเจอพอดี โอ้ รอดแล้ว ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้จริงๆด้วย โอเค ได้จุดฟาร์มคิตตันละ เอาไปเยอะๆเลยแล้วกัน
Run.
เดี๋ยวเรามีเหล็กแล้ว ลืมไป มันไม่ใช่เหล็กที่เผาแล้ว ไว้กับไอ้แรปเตอร์แล้วกัน ไหน อันนี้ spy glass ขาด หนัง แล้วก็อะไรอะ ไฟเบอร์ เก็บได้ไหม โอเคได้ โอเคเราก็ได้ spy glass มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่เอาไว้เลข5เลย โอเค มองง่ายขึ้น น้ำหนักกับ เลือดไปแล้วกัน ส่วนตัวละครเราอัพเป็น ไอ้นี่แล้วก็ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาฟาร์มเวลกับแรปเตอร์ดีกว่า จัดไป ไอ้ตัวนี้เลย ตีแรง เต่าเหรอ มานี่ จัดไป ตัวที่2เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้สไปโนใช่ไหม ตีไป ตีไป เลือดเยอะจังเนี่ย กัดตูดมันไป เรียบร้อย จัดเลย โอ้โห กัดแรงมาก ไปละ กูยังไล่อยู่เลย สู้ไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้เวลน้อยอยู่โอเค เฮ้ยตัวที่เวลเยอะ มานี่เลย กัดไป โอ้โหมันตีแรงมาก ไม่สู้ดีกว่าไปละ โอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาอัพตัว skill ตัวละครกัน มันใช่ไหมเรียกว่า skill ใช่ไหม ไม่ใช่ skill ดิคืออะไรอะ ลืมอีกละ stat ใช่ไหม เอาอะไรดี อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วกัน ส่วนคริสตัล อยู่ใน raptor อย่าลืมเอาออกมาเลย เฮ้ยกดขี่มันทำไมเนี่ย เอามา อ่ะเดี๋ยว เอามันก็อยู่ที่ตัวเรานี่อะไรวะเนี่ย ได้อะไรมาด้วยนะ เหล็ก เอาไว้ตรงนี้แหละที่เหลือ เหล็กเอาไปเผาเลย คริสตัลใส่ไปหินด้วย ชุดพวกนี้เอาใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวเมื่อกี้เราลืมเอาอาหารไปใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเราจับไอ้นี่ดีกว่าบอนโต มันอื่นคือลูกดอกยาสลบ อ้าวมีอันเดียวเองเหรอ ไม่นะครับได้แค่อันเดียว ไม่เป็นไร ตัวนี้เลยเนี่ย จาก EP ที่แล้วเลย เวลเท่าไหร่40น้อยอยู่ ไม่เยอะมาก เล็งนานจังเนี่ย ยิงไป อู้ เล็งแล้วยิง แล้ววิ่งฮะ ตีโดนด้วยเหรอเนี่ย ประเด็นกระสุนอยู่ไหน ลูกไม่ใช่ดิลูกธนู อ่ะยิงเข้าไป บวกน้อยจังอะ โอ้โห หมดแล้ว มีอยู่สิ่งเดียวที่ทำได้วิ่งไปทิ่ม โอเค อะไรแหก อ๋อหอก อือหือโอ้โหมานี่เลย ตีไกลเหลือเกิน ฮันแน่ ทีมไป ที่ไม่โดนไม่โดนเรียบร้อย สลบละ ชิวๆ เอาใส่ไปฮะที่เหลือก็รอมันกินอย่างเดียว คาโน่ EP ที่แล้วที่มันไล่เรามันอยู่ไหน เดี๋ยวจับไปด้วยเลย เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่น่าพูดถึงมันเลย มันมาเลย ไม่น่าพูดถึงเลย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เราคุยกันได้ เราเป็นมิตรกัน เราได้ของก่อนเจอแน่ โกยครับผม คือคาโน่อะไร โอ้โห อ่ะ กลับบ้านเนอะ เดี๋ยวตาย มันตีเราไม่กี่ทีเราก็ร่วงแล้วอะเอาอะไรไปสู้ เลือด1,100 แล้วบอลโตอยู่ไหนเนี่ย โอ้อยู่นั่นเลย อู้ตกใจนึกว่าแรปเตอร์ ช้าเหลือเกิน อย่ามาตรงนี้ ขอร้อง โอ้ คาโนเวล204เยี่ยมเลย จะจับมันยังไง เดี๋ยวกดผิด เอาอะไรไปสู้ เดี๋ยวนะ ที่ขี่บอลโต นี่ มันคราฟในนี้ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวคราฟในไหนอะ พิมพ์ถูกไหมเนี่ย เฮ้ยพิมพ์ผิด เดี๋ยว ไม่มันคราฟในนั้นแหละที่เราพิมพ์ผิด BRO นี่ไง ขาเหล็ก กู640เลย อ่ะได้ชุดพอดี ที่คีย์ ไอ้นี้ด้วยเนี่ยเราก็ต้องการ speed costume ขาด ฮะ เหล็กเรามี 1อ๋อลืม เอากี่เปอร์เซ็นต์ 300% แล้วกัน ไหน อยู่ไหน อยู่นู่นเลย อันนี้ก็ทิ้งไปก่อน ตรงนั้นเราไปทีนี่น่าจะอันตรายนะเจ้าถิ่นคุมอยู่ โอเค ขี่ไงเนี่ย อ๋อได้ละ เฮ้ยโดดลงทำไมวะ ทดสอบ ทีเดียว เหวี่ยงทีเดียวได้เยอะเลย กระตุกกันเลยทีเดียว ปีดน้ำหนัก ไม่ใช่ดิ ใครตีนะ ตัวไหนตีอ๋อสามเขา งั้นก็ฟาร์มหนังมันด้วยแล้วกัน โอเคพอละ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามากำจัดไอ้นั่นดีกว่า Carno part นี้เราไม่น่าสู้ไหวอะ เนื่องจากว่าโดนมันตี2ทีก็ร่วงแล้ว โอเคทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ part นี้เราก็โดน Carno จัดการไปเป็นที่เรียบร้อย คือแบบว่าพูดปุ๊บมาปั๊บยังก็รู้ใจ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาจัดการ Carno กัน ไม่แน่ว่าอาจจะโดนมาจัดการเองนะ เหมือน part นี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม